วันหนึ่งลิงจ๋อเดินมาหากบแก้วที่กำลังนั่งสานตะกร้าอยู่หน้าบ้าน กบแก้วเพื่อนรักข้ายืมเงินเจ้าหน่อยสิแค่สิบเหรียญทองเท่านั้น เดี๋ยวอีกสองวันข้าคืน ลิงจ๋อพูดพลางยิ้มกว้างกบแก้วใจดี และเชื่อใจเพื่อนจึงให้ยืมเงินโดยไม่ลังเล จากนั้นลิงจ๋อก็เดินไปหาหมูน้อย หมูน้อยเพื่อนข้า ข้ามีเรื่องด่วนต้องใช้เงินยี่สิบเหรียญทอง ขอแค่สามวันเดี๋ยวข้าคืนแน่นอน หมูน้อยเป็นหมูน้อยที่รอบคอบ แต่เมื่อเห็นว่าเป็นเพื่อนสนิทก็ยอมให้ยืมลิงจ๋อก็ไปหากระรอกแดง กระรอกแดง เจ้าฉลาดนักข้าเดือดร้อนจริงๆ ยืมเงินข้าหน่อยสิแค่สามสิบเหรียญทองอีกสี่วันข้าคืนแน่ กระรอกแดงลังเล แต่ก็ให้ยืมไป เวลาผ่านไปครบกำหนดกบแก้วไปหาลิงจ๋อที่บ้านต้นไม้ ลิงจ๋อได้เวลาเจ้าคืนเงินข้าแล้ว ลิงจ๋อทำเป็นตกใจ อ้าว ข้าลืมไปเลย เอาไว้พรุ่งนี้ได้ไหม กบแก้วใจดีจึงยอมรอวันถัดมาหมูน้อยก็ไปทวงเงิน ลิงจ๋อวันนี้ข้าจะมาเอาเงินคืน ลิงจ๋อหัวเราะ โธ่เพื่อนข้ากำลังลำบาก ขอเวลาอีกหน่อยนะ หมูน้อยพูดช้าๆ แต่เจ้าสัญญาว่าสามวัน ลิงจ๋อยกมือไหว้ อีกแค่สองวันนะ ข้าสัญญา กระรอกแดงมาหาลิงจ๋อในอีกไม่กี่วันต่อมา ลิงจ๋อเจ้าต้องคืนเงินข้าแล้ว ลิงจ๋อทำหน้าสลด กระรอกแดงเพื่อนรักข้ายังไม่มี ขอเวลาอีกนิด กระรอกแดงรู้สึกได้ว่าลิงจ๋อไม่ตั้งใจคืนเงิน มันจึงไปบอกช้างปู่ดำ ณ ศาลแห่งป่าหมอกฟ้าช้างปู่ดำ ซึ่งเป็นผู้เฒ่าผู้ยุติธรรม ได้เรียกสัตว์ทุกตัวมาที่ลานกว้าง ลิงจ๋อ เจ้าได้ยืมเงินเพื่อนไปจริงหรือไม่ ลิงจ๋อทำเป็นหัวเราะกลบเกลื่อน ข้ายืมก็จริง แต่ข้าลืมไป ช้างปู่ดำพูดเสียงหนักแน่น การยืมเงินแล้วไม่คืนเป็นการผิดสัญญา ถ้าเจ้าไม่มีเงินคืน เจ้าต้องทำงานใช้หนี้ ลิงจ๋อหน้าซีด แต่ไม่อาจปฏิเสธได้ตั้งแต่นั้นมาลิงจ๋อต้องทำงานช่วยเหลือสัตว์อื่นในป่า จนกว่าจะใช้หนี้หมด และมันได้เรียนรู้บทเรียนว่าการยืมแล้วไม่คืนทำให้เสียเพื่อนและเสียศักดิ์ศรี